มาเด้อรถเด้อมอเตอร์ไซค์สามล้อก็ได้เด้อมานี่จะข้าวแน่เด้อ
มาหยังอีแหลม
มาเอาชุดสีฟ้านี่ไปเซิงแน่เด้อ
อีแหลม
กูแล้ว
มึงกล้าว่ากู
มีอีกบ่
มึงได้อีแหลม
กูละกูละ
โอ้
บ้านเป็นพื้นดอกกูละ
กูคืออดอีปอบอีเถอะ
โอดกูให้ยังขาบกูแลนอ้อมนี่หรือยัง
มึงน่ะสะดิ่งเขียวแหนบแข็งนี่สมน้ำหน้า
เอออันกูว่าอีนอนอยู่นี่บ่แหนบแข็งซ้ำซุ่มยืนอยู่นี่ดิกูว่า
เออซุ่มมันหมายถึงไผแน่เดี๋ยวเนี่ย
เอาหมดทั้งสี่คนนี่แหละ
มึงไหนแหลมแหนบแข็งกะโมนั่น
เออกูแข็งแต่มองแข็งเด้อบ่ได้แข็งบดสุบอนเด้อ
มองได้กับแข็งคือเก่าแหละไปคาบหลานมึงนี่เดี๋ยวนี้เลย
ขาบแม่มึงติกูว่ามันง่ว
ง่วแมงติหมา
กูบ่อยากว่ามันสิเป็นหยังล่ะ
ไปเลยพากันนี้เดี๋ยวนี้เพราะต้องมาเถียงกู
กูบ่เถียงกูบอกมึงน้ำก้นมึงซื่อๆตบกูให้ยังกูบ่กองตบกูกระดังปึ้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 ง
กูบอกให้มึงไปกูบอกให้มึงไป
ไปจังไหนไปจังไหนไปบ่ได้ดอกอีนี่เอ้ยให้กูถามมึงแน่มึงถือวางไหนเกาะ
อยู่น้ำกันบ่หูจักกัน
บ่
มึงหูจักซื้อกู
มันอยู่รถไผรถมัน
<laughs> อีแหลมกูบอกก็ได้
บอกกูแน่
กูนี่แหละจักกะจันดาวไพร
โอ้ยได้ยินแต่เขาว่าจักกะจันอัน
ไป
มันมึงอยู่บ่
อีแหลมมึงกล้าว่ากูมึงกล้าว่ากู
ผ้าฟ้าที่
มึงเด้อมึงเด้อ
กูแล้วว่าพื้นดอกกูละกูละ
ไปเลยพาหลานมึงนี่เดี๋ยวนี้
อันอีจักกะเจ้า
มีหยัง
จัน
มันยังในงานยังก่อนออกหน้าออกตามาเสนอกิจภาพยนตร์มาคมเหงเต่งเต็กผู้อื่นอยู่เฮียดผู้อื่นแบบนี้หมายความว่าจังไรเหตุผลประการใดกรุณาชี้แจงชัดๆ
โอ๊ย
ตายได้ไหม
ถือว่าหนาลูกสาวกูอีแหลม
กูมามักวาดมันเด้เด็กหน่อยมูนี่
อีแหลม
ไม่ยัง
กูสิบอกมึง
บอกกู
กูนี่บ่ชี้แจงให้มึงฟัง
ไปอะ
พุ่นกูสิให้เซี่ยวกูชี้แจงให้มึงฟังชัดๆอีบอก
เป็นไงแหลม
เอาซะนี่ ตอนน้ำมาล้างตาคอยแน่
เป็นหยังล่ะเท้า
ตอนบักพริกเข้าตาคอย
โอ้ยมันบ่ตายหรอก
อีปอบมึงเอ้ยมึงบ่จิ้มแขวที
แหลม
ฮะ
อันมันข้างคือตาเจ้าแล้วมันออกนอมันเนื้อก็จะกินไว้ยกคำหัน
อีแหลม
ทรมาน
มึงมื่นตาเดี๋ยวนี้
ไม่อ่ะ
เนี่ยมึงเบิ่งเนี่ยลูกไผ่กูงามบ่สวยบ่
เออใครกว่าสนี่อยู่ตัวล่ะ
บอกมัน
แม่มันมาคอยสิเป็นสนี่โอ้ลูกบ่ต้องไปเครียดสนี่นั่นงามกว่าลิง
จะมันสนิทสดิ่ง โอ้ยกับสกุลเดียวกันละหมูหมา
จ้า What?
อีแหลม
ไม่อ่ะ
เนี่ยลูกไผ่กูเนี่ยไปยืมเงินน้ำพ่อน้ำแม่เขา300,000 บาทให้ลูกไส้กูไปเมืองนอก
โอ
บัดลูกไส้กูกลับมากูสิให้เขาเอากันเพราะว่ากูนี่เป็นคนมักเงิน
้ มาบอกกูบ่ฮู้ได้เนี่ย
โอ้เจ้าเป็นคนมาคนมีเงิน
เออ
อ้าวมาคนมีเงินเจ้าคือบอกแบบผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองฮีนี่มันแล้วโลด
เอาจังไหนเพิ่นก็มีเมียอยู่กูเศร้าว่าเดี๋ยวนี้
นี่เมียก็เอาแม่มันลงไปยังไงเนี่ย
เขาก็เลี้ยวเบิ่งแล้ว
ไปขนสิ่งขนของนี้เดี๋ยวนี้เลย